สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแจ็คเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้แจ็คก็ จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับว่าวันนี้ แจ็คอะ อยากเก็บคำศัพท์ภาษาอังกฤษไว้เว้ยเพราะว่าอนาคตอะแจ็คต้องไปสอบภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าแจ็คเรียนครูแล้วแจ็คจะต้องแบบสอบภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาษาอังกฤษอะมันสำคัญกับแจ็คมากเพราะว่าต้องไปใช้สอนเด็กด้วยแล้วก็ ต้องไปใช้ก่อนที่เราจะไปสอนเด็กๆได้ใช่ไหมแจ็คก็จะต้องแบบ สอบเป็นครูให้ได้แล้วก็คือการที่แจ็คจะไปสอบเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยเนาะแจ็คก็จะต้อง ต้องเรียนปี1ปี2ปี3ปี4ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือภาษาอังกฤษต้องใช้ตลอดแล้วแจ็คก็อยากจะเก็บคำศัพท์ตั้งแต่ตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยจะอัดคลิปนี้เก็บไว้แล้วก็คือวันละคำอย่างเงี้ยเผื่อคนอื่นเขาเข้ามาเรียนกับแจ็คได้แล้วก็คือเพื่อนแจ็คก็แบบเอาไปฟังได้แล้วนี้แจ็คก็เลยแบบลองทำคลิปนี้ขึ้นมาดูแบบว่าแจ็คไม่ได้เป็นคนภาษาอังกฤษเก่งเลยนะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยแต่แจ็คอยากฝึกตัวเองอยากให้ตัวเองได้แล้วก็คือแบบฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่าวันหนึ่งมันได้จริงๆอะไรเงี้ยเผื่อมันก็เป็นผลดีต่อตัวเราอย่างเงี้ยก็เลยหัดภาษาอังกฤษไหมอะไรเงี้ยแต่แจ็คจะไอตัวนี้เป็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับ ไว้จำภาษาอังกฤษเนาะวันนี้แจ็คจะแบบว่าเป็นแบบว่าวันนี้จะมาเสนอเหมือนตอนเด็กๆเราเลยว่าวันนี้ มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเสนอหน้าเสาธงตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยสมัยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อนนะ สมัยเด็กๆอะเนาะปอแจ็คจะได้เริ่มเสนอภาษาไทยหน้าชั้นเรียนและว่าไม่ใช่หน้าเสาธงทุกคนหน้าเสาธงก็คือจะมีเด็กๆใช่ไหมก็คือจะเริ่มเสนอภาษาไทยตั้งแต่อยู่ป.2 เลยก็แบบว่าเสนอคำมันสวัสดีค่ะหนูชื่อนางหนูชื่อเด็กหญิงชุติมาปานเพชรนะคะมาเสนอภาษาไทยวันละคำวันนี้เสนอคำว่า คำนี้นะอ่านว่าแปลว่าแล้วก็แต่งประโยคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยแบบว่าแต่พอขึ้นมาสักพักหนึ่งโตขึ้นมาก็ได้เริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนาะตอนประถมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะได้เสนอภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษวันละคำอย่างเงี้ยหน้าเสาธงก็คือทุกคนก็ได้เรียนรู้ด้วยแล้วทีนี้ก็แจ็คก็แบบมีครั้งหนึ่งที่แจ็คขึ้นไปเสนอภาษาอังกฤษเป็นคำว่า Bangkok Bangkok ก็คือกรุงเทพใช่ไหม ก็คือแบบว่าก็แต่งประโยค Bangkok อ่านว่า Bangkok สะกดว่า B A อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบสะกดไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะก็คือแบบมันรู้สึกดีนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนกล้าขึ้นด้วยการที่เราได้นำเสนอภาษาอังกฤษเนี่ยหน้าเสาธงแล้วก็คือเราก็ได้เสนอภาษาไทยแบบมันโรงเรียนอะทำให้แบบเด็กแบบรู้สึกว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มีการกล้าทำให้เราอะกล้าแสดงออกเว้ยทุกคน ค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนมันเป็นสิ่งที่ทำให้แจ็คแบบกล้าแสดงออกด้วยแล้วก็แบบว่า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ วันนี้แจ็คก็เลยแบบว่า จะฝึกตัวเองให้ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอนาคตแจ็คต้องใช้ ภาษาอังกฤษแล้วก็คือการเก็บคำศัพท์ไว้ในคลังในสมองของตัวเองให้มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะแจ็คก็เลยแบบว่า ลองอัดคลิปเก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็คือก็มีเพื่อนที่แบบว่าเรียนรู้ไปพร้อมๆกับแจ็คด้วยเนาะ ก็คือแบบว่าก็เลยแบบว่าอยากให้น้องได้ดูคลิปนี้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเขาไปได้ฟังปุ๊บน้องที่เรียนกับแจ็คด้วยอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะได้ฟังแล้วเขาก็แบบเป็นประโยชน์กับเขา คือแจ็คไม่ได้หวังอะไรมากมายเลย นอกจากแบบว่าตัวแจ็คได้พัฒนาภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าแจ็คไม่ได้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะลองทำคลิปนี้เก็บไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ถ้าผิดพลาดหรือออกเสียงอะไรผิดอย่างเงี้ย ก็คือทุกคนแบบว่าบอกแจ็คได้นะคะ แล้วก็ คือแจ็คไม่เก่งอะเนาะ ก็คือแบบแค่อยากฝึกให้ตัวเอง แบบ พัฒนาตัวเองขึ้นไป แล้วก็คือเอาไว้ไปใช้อนาคตในการสอบ แล้วก็ได้ไปสอนเด็กๆเขาด้วย เพราะว่าอนาคตแจ็คต้องไปเป็นครูเนาะ ก็ลองดูค่ะแต่ทุกคน <laughs> ติดกับว่าตัวเองนะลองดูค่ะทุกคน แล้วก็แบบฝึกไปพร้อมๆกับแจ็คดีกว่า เดี๋ยวแจ็คเปิดเพลงเพลงหนึ่งให้ฟังนะคะ เพราะเป็นเพลงนี้ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษที่แจ็คชอบ แล้วก็คือแบบแจ็คชอบท่อนหนึ่งของเพลงนี้ แจ็คเลยจะเอามาอ่านให้ตัวแจ็คฟัง แล้วก็คือแบบแชร์ให้ทุกคนได้อ่านตามด้วย แล้วก็คือแบบมันโคตรชอบท่อนนี้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวให้ฟังเพลงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแจ็คเปิดเลย
Everything sucks.
อ่ะ เพลงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนเลย เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Everything Sucks นะคะ เดี๋ยวแจ็คเปิดเพลงนี้ให้ฟังก่อนนะคะ
Just kidding, everything is great. No, really, I haven't thought about my ex today.
เนี่ย
Oh wait, fuck, I just did. But I went outside for the first time in a few days and it
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา <laughs> ไม่รู้แค่นี้ติดลิขสิทธิ์ยังเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบนะคะ หนูแจ็คอะชอบท่อนแรกมาก เดี๋ยวให้
Everything sucks. Just kidding,
Just kidding
everything is great. No, really, I haven't thought about my ex today. Oh wait, fuck, I just did. But I
โอเค เพลงนี้นะ อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้ว่า ชื่อว่าเพลง Everything Sucks นะคะ แจ็คชอบท่อนหนึ่งของเพลงนี้ก็คือท่อนแรกเลยทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ฟังท่อนนี้ ท่อนแรกนะ เป็นท่อนแรกเลย แจ็คจะเอา มาพูดในคลิปของคลิปนี้ว่าอ่านว่าอะไร แล้วก็ออกเสียงคลิปนี้ในคลิปนี้นะคะทุกคน
Everything sucks.
Just kidding นี่ท่อนเมื่อกี้เลย
Just kidding.
ท่อนเมื่อกี้เลย อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่ง
Everything sucks.
Everything sucks
Just kidding.
just kidding โอเค ท่อนนี้เป็นท่อนที่แจ็คชอบนะ เพราะมัน ก็ท่อนแรกก็เป็นชื่อเพลงของอันนี้เลยของ เป็นชื่อเพลงของเพลงนี้เลย ชื่อว่าท่อนแรกเลย เขาร้องว่า everything sucks แล้วก็ just kidding everything sucks แปลว่า ทุกสิ่งคือห่วย ทุกอย่างคือห่วยไปหมดเลยอะไรประมาณนี้เลย แล้วก็คำว่า just kidding แจ็คชอบคำนี้เว้ย just kidding just kidding แปลว่าเฮ้ยฉันแค่ล้อเล่นประมาณนี้ อ่ะ อีกรอบนะคะ ก็วันนี้ก็จะเสนอคำว่า everything suck everything suck just kidding just kidding ทุกอย่างห่วยหมดเลยเว้ย แล้วก็คือแบบก็ฟีดมาเองเนี่ย ฉันแค่ล้อเล่น โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้รู้จักเพลงนี้ไปแล้ว ทุกคนไปลองฟังดูนะคะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Everything Sucks แล้วก็ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แบบว่าถ้าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ลองหัดท่องไปตามแจ็คดูนะคะ อ่ะ just เอ้ย ไม่ใช่ดิ everything sucks just kidding อ๋อ ทุกๆอย่างห่วยหมดเลย เปล่า แค่ล้อเล่น <laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกับแจ็คใหม่นะ คลิปหน้า บ๊ายบาย